มื้อนี้นะมีใจ๋ใค่อยากกิ๋นเนื้อตุ๋น ก็เลยมาเซาะหาซื้อเนื้อเนาะ ก็เลยแวะมาซื้อเนื้อได้โลป๋าย ได้เนื้อแล้วนะ เฮาก็ยังขาดเครื่องตุ๋นเนาะ เฮาก็มาเดินเซาะหาซื้อก่อน ไหนๆก็มาละ เครื่องตุ๋นเขาก็มีนักมีหลาย หลายยี่ห้อหลายอย่างแกเลยเนาะ เฮาก็ซื้อเอาตี้มันง่ายๆเนี่ย ครบพ่องบ่ครบพ่องก็จ้างมันเต๊อะเนาะ ได้ของแล้วปะ เฮาก็ปิ๊กบ้านละ ถึงบ้านแล้วเนาะ เฮาก็ได้เนื้อมาประมาณโลป๋าย ได้มาหลายส่วนเลย แล้วก็เครื่องตุ๋นเหีย ได้เครื่องอะหยังมาครบแล้วเนาะ เฮาก็จะไปเริ่มตุ๋นเนื้อกั๋นเลย พอน้ำมันฮ้อนแล้วนะ เฮาก็เอาเนื้อตี้เฮาหั่นไว้อะ ใส่ลงไปในหม้อเลย พอเฮาใส่เนื้อลงไปแล้วนะ กำเดียวเฮาจะรอแหมกำก่อนเนาะ หื้อมันเดือดฮ้อนขึ้นมาแหมกำก่อน เฮาก็ต้มมาได้จ้ำล่ำแล้วเนาะ มันก็จะมีฟองขาวๆลอยขึ้นมาจะอี้นะ หื้อเฮาช้อนฟองขาวๆเนี่ยออกขว้างหื้อหมดเลย ก่อนช้อนนี่นะ เฮาก็ลดไฟเป๋นไฟอ่อนก่อนเด้อ เฮาช้อนฟองออกจะอี้นะ น้ำซุปมันจะได้ใส เนี่ย พอเฮาช้อนฟองออกแล้วนะ กำเดียวเฮาก็จะมาปรุงรสชาติกั๋นเลยเนาะ เฮาตุ๋นเนื้อจะเอี้ย มันก็บ่จะได้มีอะหยังนัก เฮาก็ใส่เครื่องตุ๋นลงไปเหีย แล้วเฮาก็ตุ๊บกระเทียมโจ้นใส่ลงไปในหม้อสักสามกีบ มันจะได้หอมๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน้อย ใส่น้ำตาลกรวดลงไปตวย ซุปมันจะได้ออกรสชาติหวานๆนวลๆเนาะ แล้วก็ซวกซอสปรุงรสลงไปสักหน้อย รสชาติมันจะได้กลมกล่อม สีน้ำซุปมันก็จะได้งาม เนี่ย เฮาก็ปรุงเต๊อะเอี้ย เนื้อตุ๋นนะ แล้วเฮาก็จะตุ๋นต่อไปสักสองสามชั่วโมงเนาะ จ๋นกว่ามันเปื่อยอะ ตุ๋นละแบบตุ๋นลืมไปเลยอะ เนี่ย ขนาดยังบ่เปื่อยนะ หอมเครื่องตุ๋นขนาดเลยอะ เฮาจะตุ๋นละไว้จะอี้กำก่อนเนาะ เนี่ย เฮาก็ตุ๋นมาได้สามชั่วโมงแล้วนะนี่ เนื้อตุ๋นเฮาก็ได้ตี้แล้วเนาะ เนี่ย หันก่อ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ หอมขนาดเลยอะ เนื้อก็เปื่อยดีละ เฮาก็ปิดเต๋าได้เลย กำเดียวเฮาก็จะตักใส่ถ้วยเลย พร้อมเสิร์ฟละ ใผจะเสิร์ฟแบบเกาเหลาก็ได้นะ หรือใผจะเสิร์ฟแบบลวกใส่เส้นก็ได้ มื้อนี้เฮาก็มีผักสลัดกิ๋นแอมเนาะ เฮาก็จะเอารองก้นถ้วยจะอี้นะ แล้วเฮาก็ตักเนื้อใส่ลงไปเลย กิ๋นแบบเกาเหลาเนาะ ซดน้ำฮ้อนๆเนาะ อุ้ย เหมาะขนาด เนี่ย แล้วเฮาก็โรยขึ้นฉ่ายไปนะ หอมน่ากิ๋นขนาด ปะ กิ๋นข้าวกั๋น